สวัสดีครับร้านเบิ้มอิเล็กทรอนิกส์อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย วันนี้เราจะมาทดสอบและรีวิวการทำงาน ชุดไทยประกอบ ของร้านเบิ้มอิเล็กทรอนิกส์ กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดตู้ control โซลาร์เซลล์ ขนาด สามร้อย วัตต์ จนถึง ขนาดหนึ่งแผ่นถึงสิบแผ่นกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์จะเป็นระบบ sine wave นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น sine wave นะครับ เวลาเราใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผม อุปกรณ์ที่เราไปเสียบปลั๊กไฟต่อปลั๊กไฟผิดเฟสหรือว่า อะไรข้างนอกนะครับ ที่มันช็อตหรือว่าไฟเกินไฟอะไรเขาจะตัดการทำงานนะครับ พอปิดเปิดสวิตช์ใหม่ก็เริ่มต้นทำงานใหม่อีกครั้งนะครับ ตัวนี้จะไม่มีช็อตจะไม่ค่อยได้ซ่อมกันนะครับ ตัวนี้แบตลิเธียมก็อายุการใช้งานก็ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นลิเธียม เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นทาง เมืองนอกเขาก็จะใช้พวกเป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าพวกรถ สามล้อไฟฟ้าโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับ เป็นต้นนะครับ ตัวนี้เราจะมาประยุกต์ให้ใช้กับงานด้านโซลาร์เซลล์กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้มีล้อ ออกแบบใส่ล้อให้เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ จะเป็นทำเป็น ยู ที เอส หรือว่าจะทำไปใช้กับงานโซลาร์เซลล์งาน ในสวนในไร่ หรือว่า นอนไร่นอนนาอะไรต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ ตัวนี้จะไปใช้พวกสว่านเจาะหินเจีย ประมาณนี้นะครับ ได้นะครับทีวีจานดาวเทียม เป็นต้นนะครับผม อ่ะมาชมข้างในกันเลยนะครับ ครับ ข้างในจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับเรามา แนะนำกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบเกอร์ควบคุมแผงนะครับ ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์เราก็จะมาเข้าเบเกอร์ตัวนี้ ที่เป็น แจ็คที่เราทำไว้ข้างหลังเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น charger ตัว หัวใจสำคัญนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี บี เอ็ม เอส ควบคุมแบตเตอรี่ เมื่อแบตเตอรี่มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่า อาจจะมีการลัดวงจรของอะไรสักอย่าง เขาก็จะตัดการทำงานนะครับ บี เอ็ม เอส จะอยู่ด้านข้างนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ อ่า sine wave นะครับ ตัวนี้ ว่า tail sine นะครับ ไม่ใช่ sine wave นะครับ tail sine ตัวนี้ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รุ่นเราประกอบกันเองเลยนะครับ ตัวนี้ ครับ เราก็มาเปิดสวิตช์ทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้เราทดสอบหลอดไฟ ขนาด สองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ขนาด สองร้อย วัตต์ มาดูใกล้ๆนะครับ อยู่ข้างใน ครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูข้างบนกันนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบไฟ สิบสอง โวลต์ สิบสอง ถึง เก้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแจ็คเล็กๆนะครับ อันนี้จะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ เราสามารถต่อพวกสว่าน พวกหินเกียร์ หรือว่าทีวีตู้เย็นอะไรก็ แล้วแต่เราถนัดนะครับ ครับ ใช้งานง่ายนะครับผม มีปัญหารับประกันงานซ่อมบำรุงรักษาหนึ่งปีนะเลยนะครับ ตัวนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ ร้านเบิ้มอิเล็กทรอนิกส์อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เยี่ยมนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม